ดด้วววยยค่าารัักงทเเหใจีนช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของยามาฮ่ในการจัดกิจกรรมทดสอบรถ e ซีโรสกูตเตอร์ไฟฟ้าซึ่งเป็นการทดสอบครั้งแรกในโลกที่เมืองไทยของเราเมื่อวันที่6กะะกรกฎาคมพศ2 5 6 5โดยใช้พื้นที่ถนนทางขึ้นเขาใหญ่ ฝั่งอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาระยะทางไปกลับรวมทั้งสิ้นประมาณ30กิโลเมตรก่อนหน้านี้ e ีซีโเปิดตัวครั้งแรกที่งานโตเกียวมอเตอร์โชว์2019ในแบบคอนเซปต์บอยและตามมาด้วยการเปิดตัวที่เมืองไทยของเราในงานมอเตอร์โชว์2022สื่อมวลชนหลายคนและผู้ใช้รถด r a i หลายท่านต่างก็คาดหมายว่าจะมีการเปิดตัวเข้าสู่ตลาดในเมืองไทย ยามาฮ่ายืนยันแล้วนะครับว่าจะยังไม่มีการเปิดตัวในเมืองไทยช่วงเเร็วนี้อย่างแน่นอนพิธีการถแถลงข่าวเริ่มขึ้นด้วยการแนะนําคณะผู้บริหารของยามาฮ่าเริ่มจากนายทัศยิยะโนสากิประธานกรรมการบริหารของไทยยามาฮ่ามอเตอร์ตามมาด้วยคุณพงศธรเอื้อมองคลชัยรองประธานกรรมการบริหารคุณพานุพลกิติคารณรองผู้จัดการใหญ่ด้านวางแผนและการตลาด นอกจากนี้แล้วยังมีการแนะนำผู้บริหารระดับสูงอีกหลายท่านหลังจากจบการแนะนำคณะผู้บริหารแล้วคุณพงษ์สะทรเอื้อมงคลชัยได้ออกมากล่าวถึงที่มาที่ไปของกิจกรรมในครั้งนี้สืบเนื่องจากว่ายามาฮ่ามอเตอร์ญี่ปุ่นนั้นให้ความสําคัญกับตลาดมอเตอร์ไซค์ของเมืองไทยเป็นอย่างยิ่งอีซ e ีโรวันผลิตขึ้นมาเพียง200คันเท่านั้นเมืองไทยได้โคตา40คันเพื่อน,นำมาใช้ในการทดสอบและหาข้อมูลรวมถึงมีการกล่าวถึงประวัติความเป็นมาของยามาฮ่าอีวี ที่มีการพัฒนาตั้งแต่ปี1991ถึงปี2022รวมแล้วก็31ปีครับยามาฮหาเริ่มต้นพัฒนารถไฟฟ้าถอดแบตเตอรี่ได้จากรุ่น Fox, p u z ซ l e EC 0 2 Puzzle L, EVINO และก็ EC 0 5ส่วนรุ่นแบตเตอรี่ถอดไม่ได้ติดกับตัวรถก็มีรุ่น EC 0 3และ EC 1รุ่นใหม่ล่าสุดที่มีการเปิดตัวในครั้งนี้วัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรม e 0 1ในครั้งนี้ก็คือ proof of concept หรือว่า POC ซึ่งก็หมายถึงการทดสอบความเป็นไปได้จะมีการวิเคราะห์ถึงความเป็นไปได้ในการใช้งานจริงซึ่งลักษณะของการใช้งานในแต่ละประเทศจะไม่เหมือนกันซึ่งข้อมูลเหล่านี้จะนำไปพัฒนาต่อให้กับยามาฮ่า v ในอนาคตจุดเด่นของ e zero ก็คือความสะดกสบายเทียบเท่ากับรถมอเตอร์ไซค์ในคลาส 125cc ขับขี่ได้นุ่มนวลเช่นเดียวกับมอเตอร์ไซค์ทั่วไปเหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน สามารถกับขี่ด้วยความเร็วถึง100กิโลเมตรต่อชั่วโมงมิติตัวรถมีขนาดที่ใกล้เคียงกับ NMAX โดยมีความยาวอยู่ที่1,930มิลลิเมตรขณะที่ NMAX นั้น1,935ม mm. ิลลิเมตรเบาะนั่งของ E s i l o o n จะเตี้ยกว่าครับ755ม mm. ิลลิเมตรขณะที่ NMAX 765มิลลิเมตรแบตเตอรี่เป็นแบบลิเธียมไอออนขนาดใหญ่4.9กิโลวัตต์ชั่วโมงให้กำลังขับเคลื่อนสูงสุด 11แรงมา้าหรือ8.1กิโลวัตต์ที่5,000รอบต่อนาทีแรงบิดสูงสุด30.2นิ้นิวตันเมตรที่1,950รอบต่อนาทีวิ่งได้ไกลสุดถึง100กิโลเมตรถ้าเป็นการวัดแบบมาตรฐานของ WMTC Class 1ในยุโรปจะวิ่งได้ถึง130กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟ1ครั้งสำหรับ e c e r o 1นั้นจะมีระบบควบคุมอิเล็กทรอนิกส์โดย apsg ซึ่งจะมีกล่องควบคุมทั้งหมด3แบบด้วยกัน ก็คือ Vehicle Control Unit, Battery Management System แล้วก็ Motor Control Unit มี3โหมดขับขี่ครับก็คือ Power, Standard และ Eco พร้อมด้วยโหมดถอยหลังอีก1โหมดและมีระบบ Regenerative Brake ที่จำลองความรู้สึกของ Engine Brake เพื่อลดความเร็วและเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่นอกจากนี้แล้วยังมีระบบป้องกันล้อลื่นถลย Traction Control System ด้วยสำหรับโหมด Power จะให้พลังสูงสุด 11แรงม้าหรือ8.1กิโลวัตต์ที่5,000รอบต่อนาทีแรงบิดสูงสุด30.2นิวตันเมตรที่1,950รอบต่อนาทีความเร็วสูงสุด100กิโลเมตรต่อชั่วโมงโหมดสแตนดาดให้แรงม้าเท่ากันกับ power แต่ว่าแรงบิดนั้นน้อยกว่าครับ24.5นิวตันเมตรที่1,500รอบต่อนาทีความเร็วสูงสุดเท่ากัน100กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนโหมด eco โหมดประหยัดไฟให้แรงม้าสูงสุด 7.3แรงมา้าหรือ5.4กิโลวัตต์ที่4,500รอบต่อนอาทีแรงบิด21.4นิวตันเมตรที่1,500รอบต่อนอาทีความเร็วสูงสุดอยู่ที่60กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนโหมดถอยหลังให้ความเร็วอยู่ที่1กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับสำหรับการชาร์จไฟแบตเตอรี่นั้นมี3รูปแบบครับก็คือฟาดชาร์จใช้เวลา1ชั่วโมงจาก 0- ถึง90 ระบบ Norman c h a r ์ e แรงดันไฟ200ถึง240โวลต์ใช้เวลาประมาณ5ชั่วโมงจาก0ถึง100%เเหมาะสำหรับการติดตั้งที่บ้านระบบที่3ก็คือ Portable c h a r ์ e แบบพกพาแรงดันไฟ100ถึง240โวลต์ใช้เวลาประมาณ14ชั่วโมงจาก0ถึง100%สามารถใส่ไว้ใต้เบาะนั่งเหมาะสำหรับการพกพาไปชาร์จที่อื่นนอกเหนือจากบ้านของตัวเองหรือที่ทำงานสำหรับการทดสอบในครั้งนี้ ย้าให้น้องการทราบข้อมูลจากสื่อมวลชนครับว่าขี่แล้วรู้สึกเป็นอย่างไรด้านความคล่องตัวเสถียรภาพอัตราเร่งช่วงต้นช่วงกลางช่วงปลายรวมถึงกําลังสูงสุดของตัวรถและมีการเปรียบเทียบเรื่องของความแตกต่างของหมดกับขี่ด้วยและก็แน่นอนครับว่าเรื่องของแบตเตอรี่เพียงพอต่อการใช้งานหรือไม่อย่างไรเพราะว่าการติดตั้งแบตเตอรี่ติดตายในตัวรถนั้นส่วนใหญ่แล้วต้องวิ่งกลับมาชาร์จที่บ้าน ถ้าระยะทางในการใช้งานไปที่ทำง,งาน30กิโลเมตรไม่เกิน40กิโลเมตรไปกลับระหว่าง70-80กิโลเมตรผมคิดว่า e 0 1 r o นั้นผ่านการใช้งานได้อย่างสบายสบายครับแต่ถ้าหากว่าวิ่งใช้งานทั้งวันก็คงต้องรอให้มีการปรับเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้อีกรุ่นหนึ่งตามมาในอนาคตสำหรับรูปแบบดีไซน์ของเจ้า e ซ1ในครั้งนี้มันให้ความล้ำสมัยเหนือกว่า n max ไปหขั้นไฟหน้า led แบบโปรเจคเตอร์เช่นเดียวกับ yz fr 1 ซ่อนอยู่ใต้ขอบแฟริงด้านหน้าให้ความคมเข้มเร้าใจดูทันสมัยแตกต่างจากรถไฟฟ้าทั่วๆไปในท้องตลาดตำแหน่งท่านั่งแทบจะเหมือนกันกันกบ n max 155หรอาโดยตำแหน่งของแฮนด์เบาะนั่งและก็พักเท้าจะถอยหลังมาเล็กน้อยขี่แล้วแทบไม่ต้องปรับตัวแต่อย่างใดพื้นที่เก็บของใต้เบาะนั่งขนาดความจุ23ลิตรสามารถเก็บหมวกลักเต็มใบได้หนึ่งใบการจัดกิจกรรมทดสอบ p o c ในครั้งนี้ของยามาฮ่าใช้รถทั้งหมด รวมแล้ว40คันด้วยกันซึ่งทางผู้บริหารของามาฮ่าก็คือนายทัศยะโนซากิประธานกรรมการบริหารและคุณพงศธรเอื้อมองคลชัยรองประธานกรรมการบริหารได้ทดลองขับขี่ด้วยตัวเองเพื่อสัมผัสถึงฟิลลิ่งในการขับขี่ที่แตกต่างหรือว่าเหมือนกันกับมอเตอร์ไซค์ใช้น้ำมันทั่วไปผมเริ่มต้นการทดสอบด้วยการใช้โหมดอีโคที่ให้แรงมา้าต่ำสุดแรงบิดน้อยสุดและความเร็วสูงสุดอยู่ที่60กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งโหมดอ e ีโคนี้เน้นการประหยัดไฟครับจะบิดคันเร่งแค่ไหนก็ตามจะไม่กินไฟมากจนเกินเหตุการออกตัวให้ความนุ่มนวลเป็นอย่างยิ่งเหมาะกับการขี่แบบเรื่อยๆมาเรียงเรียงซึ่งโหมดนี้จะระยะทางที่ไกลที่สุดครับในการขับขี่ขี่ไปได้ไม่กี่กิโลเมตรผมก็ปรับเป็นโหมด t a ต d a า d ครับซึ่งโหมดนี้ให้พลังแรงม้าสูงสุดเทียบเท่ากับโหมด power ก็คือ8.1กิโลวัตต์หรือ11แรงมา้า ที่5,000รอบต่อนาทีแต่มีแรงบิดที่น้อยกว่าอยู่ที่24.5นิวตันเมตรที่1 000, 5 0 0รอบต่อนาทีและมีความเร็วสูงสุดอยู่ที่100กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับซึ่งโหมดนี้เวลาขับขี่จะรู้สึกถึงพลังของเครื่องยนต์ความเร็วเทียบเท่ากับโหมด power แต่อัตราเร่งนั้นจะช้ากว่าเล็กน้อยครับเหมาะกับการใช้ความเร็วระหว่าง30ถึง80กิโลเมตรต่อชั่วโมงเน้นขับขี่การใช้งานทั่วๆไปแบบไม่เร่งรีบและก็แน่นอนครับว่าโหมด power นั้นให้กำลังสูงสุด 11ตัวแรงมา้าหรือ8.1กิโลวัตต์ที่5000รอบต่อน,นาทีแรงบิดสูงสุด30.2นิวตันเมตรที่1950รอบต่อน,นาทีแม้ว่าความเร็วจะเท่ากันแต่ว่าอัตราเร่งจะดีกว่าสแตนดาดอย่างเห็นได้ชัดครับเราสามารถชาร์จขึ้นภูเขาแบบที่เรียกว่ามีแรงส่งจากแรงบิดอันมหาศาลพารถขึ้นเขาไปอย่างง่ายดายถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ชน้มันทั่วไปต้องใช้เกียร์ต่ำเพราะเพื่งยนต์จะสูงเสียงเครื่องดังท่อดัง แต่ว่าการขับขี่ e 0 1 r ในครั้งนี้เงียบกริบครับไม่ได้ยินเสียงมอเตอร์แต่อย่างใดฟิลลิ่งการขับขี่ตอนขึ้นเขานั้นจะเหนือกว่าสกูตเตอร์แบบใช้สายพานท,ทั่วไปด้วยซ้ำโดยยอมให้ได้มีการออกแบบระบบ r e g e n e r a t i v e brake ซึ่งจำลองความรู้สึกของการใช้ Engine b r a k e มาใส่เข้าไปในตัวของ e 0 1ในครั้งนี้เวลายกคันเร่งลดความเร็วจะรู้สึกถึงแรงหน่วงแรงดึงช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่เป็นอย่างยิ่งที่สำคัญก็คือว่า e 0 1 ระบบ traction control system ป้องกันล้อหลังลื่นถลไมซึ่งเป็นระบบที่ทุกคนต้องการใช้มากที่สุดในการขับขี่เพื่อความปลอดภัยจากการทดสอบความเร็วในครั้งนี้ผมสามารถทำได้105กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ก็มีบางท่านน้ำหนักตัวเบา60กว่ากิโลกรัมวิ่งได้ถึง107อย่างผมตัวหนักเกือบ80กิโลกรัมก็ถือว่าโอเคเหมาะกับการใช้งานทั่ว,วไปครับในช่วงขากลับลงจากจุดชมวิวที่เขาใหญ่ผมใช้คังเร่งน้อยมากโดยปล่อยรถไหลลงจากเขาใหญ่ ผลก็ปรากฏว่าระบบการชาร์จไฟทํางานได้อย่างเต็มที่บนหน้าปัดจะมีตัวเลขบอกระยะทางที่เหลือของกําลังไฟแบตเตอรี่จาก74กิโลเมตรที่เหลือปรับเพิ่มขึ้นเป็น84กิโลเมตรจากการช้กเล่งที่น้อยและปล่อยรถไหลลงจากเขาใหญ่และนี่ก็คือการทดสอบ Yamaha E ซ1ครั้งแรกในโลกที่เมืองไทยของเราจากนี้ไปผมก็เชื่อว่าทุกคนคงจะเฝ้ารอคอยการเปิดตัว E ซ e ออกสู่ตลาด ส่วนจะมาเร็วมาช้าแค่ไหนอย่างไรเราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับรัาาาทุ